โอ้โหซีซั่นที่แล้วพี่จำได้นะไอ้กุลจำได้ไหม
เรียบร้อยโยน
ที่พวกมึง 100กว่าดาวอะแล้วพี่แบบต้อง70กว่าดาวหรืออะไรทุกอย่างอะ
อ๋อที่พี่
ใช่ใช่ใช่เป็น
เออ
รีบเล่นขึ้นมานะ
โซโล่มา
เออพี่เล่นกลางวันเว้ยพี่สมมติมันพวกมันขึ้นเงินไปเรื่อยๆเลยนะตอนนั้นมันบอกว่า 75ดาวมั้งพี่อยู่60ดาวพี่ก็เล่นสโลว์ของพี่ไปเรื่อยๆไปพอมา76ดาวเนี้ยเล่นกับมันได้คืนได้ตาหนึ่งนะแล้วก็ลง
เออ
แล้วก็ลงพวกแม่งก็ต้องยืนรอกูกูก็ต้องมาเล่นสโลว์ก็ขึ้นมาเล่นกับมันอะ
ชีวิตเศร้าเลยพี่
โอ้โหสุดท้ายคือต้องเอาบัตรที่มันแจกอะบัตรอะไรกันดาวร่วงอะ
อ๋อเอามาใช้เลยนะ
ไอ้ที่มัน เออเอามาใช้ตอนเล่นกับมันถึงจะได้เล่นในแบบหลายๆวะหลายๆแมตช์หน่อย
ใช่
ถามพี่ซัมบอยหน่อยรู้จักมิสเตอร์นัมเบอร์วันเปล่า
พี่สลัมเออคือใครครับ
คือคือคนที่คอมเมนต์เนี่ยแหละ
อ่า ถามว่ารู้จักฉันก้องไหมดีกว่า
โอ้ไม่รู้จักเลยอะ
เยโต
ไม่น่ามีใครรู้จักอะ
เออแล้วก็รู้จักไหมไอ้พวกเฮียเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยรู้จักไหมมึงถาม
สามคนเป็นใครวะ รู้จัก
นั่นน่ะเด็
รู้จักกุลแลบบิดเปล่า
เยโต
เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นคนดังแล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ไปดู
คุณรับบิดมันดังอยู่แล้ว
ไปดูใน stream หมอฮวางได้พี่
ทำไมอะ
โอ้โหเขาแจกไปสองติ๊กอะ อยู่คนละฝั่งนะแจกไปสองติ๊ก
ทำไมอะคุณไป
ก็เกม
ยิงยับเลย
เกมนั้นทั้งเกมอะอีกฝั่งเขาตกไป18ลูกอะ
โอ้โห
ไอ้กุลก็ล่อไปสักน่าจะสักกี่ลูกได้สิบ น่าจะสัก 12ได้มั้ง
น่า
ทำไรอ่ะ
มึงไป
คือแบบเฟดไม่พักเลยมิจี้อะ อันแน่
เอาแน่
โอ้โทษว่ะ
แน่มึงช้าไอ้เหี้ย
มามามา แน่แน่แน่มึงช้า
สโลแกน สโลแกนไม่เคยจางส่งให้เพื่อนกูนี้เลยเออ
เสียน
เรียบร้อย แม่งแย่งซากุกูไอสัตว์
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เดี๋ยวเข้าไปดู stream ไอ้นี่อะ
อือหือกระต่ายดีเท่ากับกูแรบบิดคนละเรื่อง
YommaTood
คุณได้เวลาแล้วเพื่อน
กันแล้วเพื่อน กูต้องโชว์แล้วเพื่อน เออ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้
ไม่ลง ล็อก เฮ้ย
เช็ดมา8-0
もっと
ไม่8-0 แล้ว
もっと褒めてくれ。
เดียวครับเดียว
เสก
เออได้อยู่ได้อยู่
ไอกะไอหน้าซองเสกวาดเองมา
วาดเองพี่
อืมหน่อยนะสีแม่งโคตรเข้ม
ผมวาดตั้งแต่ตอน
โอ้โห
มันเร่ง
แรกที่ผมทำเลย
หน้าหยีมาก
เอา เฮ้ยหยาบคาย
เฮ้ยโอ้โหดูคนเรา ลงด้วย
12 11 0เจ็ดแค่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย stream มีปัญหาปิด stream แป๊บนะครับ สองแต้มก็ยังดีเพื่อนลง
เออมาแล้ว
ไหนต้องบุ๊กไปจริงหรือเปล่า
เจ็บแเจ็บ
กุนเอออย่าชูมืออย่างเดียวเว้ยเอ้ย
คุณเพื่อน
ตายหู
กินกูต้องทำงานแล้ว
เอ
สวย
อ กุน เพื่อน
โอ้โห
ไม่ลงแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ย
มันโกงจังวะ
น้องบุ๊กดูเฉยๆก็ได้ไม่ต้องถามพี่หรอก
ไม่โชว์ของนะว่าคุณ
ของเฮียรูนกูย่อยรูนกูย่อยยับหมดละ
ไหนบอกว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
俺の
ไหน
ไม่พี่
ยิงก็รีไม่ได้เลยสัตว์
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> ตั้งแต่เปิด
อะไรวอร์ม
stream ไปนี่แตกไม่พักเลยเนี่ย
ได้เล่นตาเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
แตกมาสองเกมไม่ได้แตกแบบแต้มขาดเลยอะ
เราต้องวอร์มกันดีวะพวกเรา
โอ้ยไอ้เหี้ยของกู
แอดมึงได้เวลาลงโซโล่อีกแล้ว
ใช่ กูเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวรอไม่เป็นไร
แหมไอ้สัตว์
勝負してやるよ。
ตบโชว์ไป
เออ
もっと褒めてくれ。
ไอ้เหี้ยโห 5 แต้ม
ต้องพักเอสจีว่ะ
นี่เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โห
เออวันนี้โล่งๆไม่ลงเลยนะเว้ย
เออ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหไม่
ใคร
โห 5
พักเลย
รู้แล้ววะ
ลูก อันติแม่งอยู่เกิน1 นาทีแล้วเนี่ย
เออ
เก็บบอลมาส่งมาอีกทีโอ้ข้ามหน้าข้ามตา
เออ
แต่ไม่ห่างแต่ไม่ห่างไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเออมันโอ้โหแม่งกดอันติ2 รอบไอ้สัตว์
โอ้โห
เอาลิงถอยว่ะ
มันใช้รูนอะไรวะเนี่ย รูนพลังต้องมาแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมันอันติ
ใช่รูพลังเต็ม
ตั้งแต่นาทีที่3อ่ะจนตอนนี้แม่งยังไม่หมดเลย
ไม่ลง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 สินสวยเพื่อนเอาไม่ใช่มึงด้วย
โอ้ ไม่ใช่กูเลยกูรีไม่ รีได้1เนี่ย
โอ้โห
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 เฮ้ยมันยิงลงไม่พักเลยอะ แต่นิยมแพ้ใช่เละตุ้มเป๊ะเลย
มันตี 2 รอบแล้วนะ
เพื่อน เออต้องงั้นสองแต้มหวานหวาน
ไม่ห่างแต่ไม่ห่างกำลังดี
อย่าให้กูจับตากูนะไอ้สัตว์
9 กับ 31มันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
เก้าก่อนเท่าไหร่นะ
เฮ้ยแหลกแหลก
ต่อ 33-9พี่
โอ้โห เรียก
โอ้ย
俺の勝ちだ。
จน จนวันนี้จินกูว่ายิงลงกันลูกเดียวอยู่เลย
เอา
เอ้ยมันไม่ลงแล้วโอ้โห
เออ โอ้
มีตัวซ้ำต่อย
ไอ้เหี้ยแม่งจะไม่ให้
มีอะไรใส่มาให้หมดไอ้พวกเหี้ย
มาไม่มีอะไรจะเสียแล้วไป
35 โอ้30 ทีมแข่งปะวะมันเป็นทีมแข่งแหละไอ้นี่มันเล่นดี
เดี๋ยวนี้พวกฝรั่งในศึกสุดยอดเป็นอัจฉริยะเฉยสั่งผมเอ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่ทีมแข่งหรอก
มึงก็ปลอบใจตัวเองหน่อยสิวะ
โอ้โหย
โอ้ 8 ลูก
มันยิงไม่พักเลยเว้ย
แปด แปดสามได้อะไร
เดี๋ยวกูเล่นให้ดูเดี๋ยวกูเล่นให้ดู
คือเปิดอันติมันยิงพลาดแค่ลูกเดียวเองนะ สิน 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 สิน
โอ้โหดูดิ
เฮียโล่งยังไม่ลงเลยสัตว์
เออ โอ้โห
โอ้โห
มันเปิดอันติวะ
9ลูก 27 แต้ม
ทวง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 ไว้ให้สกอร์น่าเกลียดไปกว่านี้ <laughs> ทวงทวงทวง
ได้
เออเออ
เฮ้ยอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยพวกมึงก็ขึ้นสองหลักเลยนะ
ใช่พี่ผมแต่ผม
41 แต้มแล้วพี่น่าจะถึง50อะตาเนี้ย
แต่ผม แต่ผมก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับการโซโล่ต่ออะ ไม่น่าเลย
ไม่น่าโซโล่เหรอ
ขาดแต่ไม่ขาด
ไม่น่าเล่นกับพวกแม่งเลย
โอ้โหอติมาสามรอบอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห 10
โอ้แต่ว่ามันยิงลงเยอะขนาดนี้ก็น่ามาแหละ
อืม
รู้ดีไปหมดหน้าตีมือใช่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 อย่าไปฟังมันมากอย่าไปฟังมันมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่เวฟ49แล้วพี่
นี่อะไรเนี่ย
มึงโดนลงกลุ่มแน่
เพื่อน เออโอ้โหไม่ลงอีกโอ้โห
โอ้โหอยากชอบเลย
โอ้โหอยากชอบ
มึงโดนลงกลุ่มแน่
49-15
ดีนะมีต่างเป็นต่างชาติ
勝負してやるよ。
ใช่เหรอ
ใช่พี่ต่างชาติ
ต่างชาติพี่ต่างชาติ
เออบอกอ้างไว้ว่าปิงปิงปิง
51แต้มแล้วพี่
โอ้โห
สี่
โอ้มัน 100%ว่ะมันวิ่งโคตรไว
นี่มึงเล่นเต็มนี่มึงเล่น เต็มสี่ quarter ป่ะเนี่ย โอ้ โหกูอย่ายุ่ง
เออ
เด็กปิด
โอ้
โอ้โห
stream ปิด stream
โอ้โหเน่าจัดเลยอ่ะ
ยิงไม่ลงเลย
交代は嫌だ。
โอ้โห รีบอยรีไม่ได้เลยกวน
ทีนี้ก็ยิง
โอ้โห ไอ้ยื้อไม่พักเลยเว้ย ยาว60แต้มเลยไหมเนี่ยไอ้กุนโยนให้มันให้ถึง 60แต้มหน่อยดิ
ห้า
โอ้โห
โอ้
กระชอนแน่กุลปิด
โอ้โห โอ้โห17-54พระเจ้าจอร์จ
แต่ มันบอกว่าแรงไม่สามารถเล่นด้วยกันได้ กรุณาใส่ตูดไปโซโล่ค่ะ หาย
โอ้
เนี่ย
ไปบอล
โห
แอร์มึงดูแอร์มึงดูดีๆแต้มขนาดนี้มึงโดนลดกี่ดาวหนึ่งหรือสอง
พี่ครับพี่อยู่แล้วพูดสวัสดีครับน้อง
เอาใหม่เอาใหม่
เอ๊ะไซส์เรา
นนท์ เกมกากครับฝากบอกเพื่อนพี่ด้วยครับ
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ